เราซื้อขายมาจากเจ้าของโดยตรง มีหลักฐานการซื้อขายครบค่ะ สมุดการเข้าศูนย์ สมุด warranty นะคะ ประวัติการเข้าศูนย์ทุกๆ ครั้ง มีครบทั้งหมดค่ะ ลูกค้าจะเห็นเลยว่าในรุ่นสปอร์ตนี่นะคะ เบาะจะเป็นสีแดงนะคะ นี่ที่เป็นเขียวๆคือเขาเปลี่ยนมาแล้วนะคะ เปลี่ยนมาแล้วนะคะ นี่ลูกค้าเข้าโหมดตรงนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าบอยรถบ้านทุกท่านนะคะ บอยรถบ้านไม่ได้มีแค่รถญี่ปุ่นนะคะ รถยุโรปก็มีค่ะ วันนี้นะคะแนนซี่มานำเสนอให้กับลูกค้าบอยรถบ้านทุกท่านที่กำลังติดตามอยู่นะคะ ที่กำลังมองหารถยุโรปนะคะ BMW ไว้ใช้ในครอบครัวสักหนึ่งคันนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้ราคาคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ เพราะว่าราคาเนี่ยไม่ถึงล้านแต่ออปชั่นและสมรรถนะความคุ้มค่านะคะ เกินราคาแน่นอนค่ะ เป็นเจ้าคันนี้เลยค่ะลูกค้า ตัวนี้นะคะ BMW สามสองศูนย์ ไอ นะคะ ปี สองพันสิบห้า ค่ะลูกค้า คันนี้สีดำนะคะ เพิ่งเข้ามาสดๆ ใหม่ๆเลยนะคะ คันนี้ค่ะได้มานะคะเป็นรถบ้าน เจ้าของเป็นข้าราชการนะคะ มือเดียวป้ายแดง เล่มทะเบียนครบ กุญแจสำรองครบ เข้าศูนย์ทุกระยะนะคะ ตัวนี้ค่ะเรามาดูกันว่ารุ่นนี้นะคะมีออปชั่นพิเศษอะไรบ้างนะคะ ในรุ่นนี้ค่ะจะเป็นตัวสีดำนะคะ เป็นรุ่นสปอร์ตค่ะ ดีไซน์ด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์นะคะ สองจุดศูนย์ นะคะ เครื่อง Twin Power Turbo นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะคะ ตัวนี้ สี่ สูบค่ะลูกค้า เกียร์ออโต้ แปด สปีดค่ะลูกค้า โอ้โห สีดำ หล่อๆ ดุดุแบบนี้นะคะ มีเพียงคันเดียวเท่านั้นที่บอยรถบ้านนะคะ ใครที่อยากจับจองเป็นเจ้าของนะคะ ดูคลิปนี้ของเขาให้จบนะคะ แล้วติดต่อหาพี่แนนซี่ได้เลยค่ะอ่ะ ดีไซน์ด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นดีไซน์ BMW นะคะ สัญลักษณ์โลโก้ BMW ค่ะ ไฟหน้าไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้มีมาครบทุกอย่างนะคะ ที่เรากำลังรีวิวอยู่ตอนนี้รถกำลังสตาร์ทอยู่นะคะ ลูกค้าจะได้ยินว่าเสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะเงียบมากนะคะ ในเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เสียงเงียบมากแล้วเดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูสักนิดหนึ่งเนาะอ่ะเปิดเครื่องให้ดูสักนิดหนึ่งในรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าดึงสองครั้งนะคะ ก็จะสามารถเปิดได้เลยนะคะ อย่างที่บอกค่ะตัวนี้เป็นเครื่อง Twin Power Turbo นะคะ สี่ สูบ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า รถบ้านไม่มีตำหนิน็อตไม่เคยขยับนะคะ การันตีให้เลยว่าประวัติดีนะคะ สภาพเนี่ยบอกได้เลยว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ ลูกค้าเครื่องยนต์เนี่ยเดิมมาก สามารถดูรถจริงได้นะคะ นัดพี่แนนซี่ได้เลยดูรถจริงพร้อมทดลองขับได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูภายในเนาะ ขอยัดปิดอ่ะค่ะล้อแม็กของเขานะคะตัวนี้จะเป็นแม็กห้าก้านพร้อมสัญลักษณ์โลโก้ BMW ค่ะขนาดล้อยางนะคะตัวนี้ สองสองห้า ห้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด นะคะตัวนี้รุ่นของเขาเลย สามสองศูนย์ ไอ นะคะแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้นะคะสองจุดค่ะเอาเซ็นเซอร์มาให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ จุดเซ็นเซอร์มาให้ สี่ จุดนะคะสำหรับรุ่นนี้ เป็นรถเอ่อยุโรปซีดานนะคะอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะคะเพราะว่าในเครื่องเบนซินเนี่ยจะค่อนข้างเงียบนะคะการขับขี่ค่อนข้างเงียบแล้วก็ราคาเนี่ยคือจับต้องได้นะคะอย่างที่บอกเลยว่าตอนออกห้างราคาก็เกือบสามล้านนะคะแต่ว่าอันนี้มาเป็นมือสองแล้วก็คุ้มแน่นอนนั้นบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนค่ะอ่ะเดี๋ยวดูดีไซน์ภายในนะคะ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด สามร้อยสี่สิบสี่ จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย
เปิดเข้าไปลูกค้าจะเห็นเลยว่าในรุ่นสปอร์ตนะคะเบาะจะเป็นสีแดงนะคะส่วนตัวเบาะนะคะตัวนี้จะปรับได้สอง step นะคะแล้วก็ memory สอง step เหมือนกันค่ะแอร์แบ็กมีให้รอบคันนะคะเลขไมล์นะคะตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง กิโลนะคะเข้าศูนย์ทุกระยะนะคะเข้าศูนย์ BMW ทุกระยะนะคะตัวนี้ พวงมาลัย multifunction นะคะ ไฟเลี้ยวถ้าสมมติรถยุโรปก็เหมือนเดิมค่ะไฟเลี้ยวจะอยู่ข้างนี้นะคะ ที่ปัดน้ำฝนอยู่ข้างนี้เนาะแอร์เนี่ยจะเป็นสองปรับได้อุณหภูมิสองฝั่งเลยนะคะดีไซน์ภายในก็จะเป็นดีไซน์แบบสปอร์ตนะคะแต่งด้วยเบาะแดงนะคะด้านหน้าก็จะเป็นแดงดำนะคะแผงประตูเป็นแดงดำนะคะโหมดการขับขี่เนี่ยปรับได้สี่โหมดนะคะมีโหมดอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นี่เลยลูกค้า control จากตรงนี้เลยนะคะหน้าจอนะคะการขับขี่นะคะขึ้นตรงนี้เลยสามารถกดได้เลย อันนี้จะเป็นโหมดสปอร์ตนะคะโหมดสปอร์ตก็คือจะค่อนข้างที่จะใช้งานแบบว่า ใครที่ชอบขับแบบว่าสนุกนะคะขับสนุกก็คือขับโหมดสปอร์ตได้เลยนะคะสปอร์ตบวกตัวนี้ก็เพิ่มความเร็วความแรงขึ้นมาหน่อยนะคะจะใช้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าโหมดแบบธรรมดานะคะโหมดแบบธรรมดาจะเป็นโหมดตัวนี้ comfort นะคะ นี่เลย ปรับโหมดได้ส่วนตัวนี้ Eco Pro นะคะก็สำหรับขับแบบประหยัดน้ำมันนะคะก็ใช้โหมด Eco Pro ตรงนี้ได้เลยแล้วก็ตัวนี้นะคะจะ control จากด้านหน้าได้เลยนะคะเมนูอยู่ตรงนี้นะคะมีระบบนำทางเรียบร้อยขึ้นเลยนะคะสามารถใช้งานได้ ปกติทุกอย่างนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะประกันชั้นหนึ่งเจ้าของเก่าเนี่ยคือมีครบนะคะ book service นะคะทุกอย่างคือครบเลยเอ๊ะแต่ถ้าอยากรู้ว่ารถคันนี้ เข้าศูนย์มาครั้งล่าสุดเมื่อไหร่นะคะรถทำอะไรมาบ้างแล้วลูกค้าสามารถดูจากตรงนี้ได้เลยเหมือนกันนะคะเข้าที่โหมดเนาะ อ่าแล้วก็เลื่อนมาตรงนี้เลยค่ะ ฟึบ นี่เลย นี่นะคะ เข้ามาตรงนี้เลย status ตรงนี้เลยนะคะ นี่ที่เป็นเขียวๆคือเขาเปลี่ยนมาแล้วนะคะ เปลี่ยนมาแล้วนะคะ นี่ลูกค้าเข้าโหมดตรงนี้ได้เลยนะคะ ระบบทุกอย่างคือใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็ตัวนี้คือค่อนข้างสปอร์ตมากๆ เดี๋ยวเราไปดูราคากันดีกว่าว่าบอยรถบ้านจะเสนอขายให้ลูกค้าในราคาเท่าไหร่นะคะสำหรับรถ BMW สามสองศูนย์ ไอ ตัวเบนซินปี สองพันสิบห้า รถสวยขนาดนี้นะคะลูกค้า ลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้ ขอดูหลักฐานการซื้อขายก่อนได้นะคะ เราซื้อขายมาจากเจ้าของโดยตรง มีเล่มทะเบียนครบ มีกุญแจสำรองครบสองดอกนะคะ มีหลักฐานการซื้อขายครบค่ะ สมุดการเข้าศูนย์ สมุดวารันตีนะคะ ประวัติการเข้าศูนย์ทุกๆครั้ง มีครบทั้งหมดค่ะ แล้วก็บอยรถบ้านนะคะ รับประกันให้โครงสร้างเดิมนะคะ ประวัติดี มือเดียวไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนค่ะ ลูกค้านะคะสนใจนะคะ ดาวน์ต่ำได้ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือจะเลือกใช้ดอกเบี้ยพิเศษ เงื่อนไขพิเศษอื่นๆนะคะ สามารถโทรกิ้งก้างหาพี่แนนซี่ตามเบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง สอง เก้า หก สี่ เจ็ด ห้า สอง ได้เลยนะคะ แอดไลน์เข้ามาคุยกันก่อน ขอข้อมูลเพิ่มเติม ขอรูปแบบเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะวิดีโอคอลแบบเรียลไทม์นะคะ เพื่อดูรถจริงนะคะ ก็สามารถทำได้เลยนะคะ โทรหาแนนซี่ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ ขอฝากเจ้ารถยุโรปคันนี้ BMW นะคะ สามสองศูนย์ ไอ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจใครที่กำลังอยากจะเป็นเจ้าของนะคะกำลังมองหารถยุโรปสักคันนะคะ ในราคารถญี่ปุ่นบอกได้เลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้ากับรถสวยที่บอยรถบ้านกับพี่แนนซี่ค่ะ สวัสดีค่ะ